สวัสดีครับ เพจ Leather King ครับผม วันนี้อยู่กับกระเป๋า Leather Man นะครับ เป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยจากทางร้านนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ เป็นกระเป๋า Leather Man นะครับ กระเป๋า Leatherman Street Brand ที่พี่ๆรู้จักกันดีเนาะที่เปิดตัวไปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Queen นะครับผมหน้าเรียบรุ่น Queen ตัวนี้เป็น super black ดำล้วนนะครับ โลโก้ดำแล้วก็ตัวเป๋าดำนะครับ body ดำแล้วก็ ตัวนี้เย็บโซฟานะครับ เย็บนวมแบบนี้นะครับ ก็คือ ล็อตใหม่นะครับที่เข้ามาก็คือมีการ คิดค้นนะครับ ปรับปรุงเพิ่มเติมมา แต่ถ้าพี่ๆที่ชอบล็อตที่ชอบแบบเก่านะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ แบบใหม่ที่พี่ๆ ที่คิดค้นมาก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วบางสีนะครับ เดี๋ยวก็จะให้พี่ดูตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะตรงนี้จะตัดตรงนะครับ ตัดตรงมาตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ อ่ะพี่ๆดูแบบนี้นะ อันนี้คือ งานปกติของเรานะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรหรอกนะครับ เปิดซิปขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะ นะครับ เปิดซิปขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่ถึงกับติดขัดมากนัก แต่ทีนี้อย่างที่บอกครับ ผมกับทีมช่างนะครับ พยายามปรับปรุงนะครับ ตลอดเวลาสำหรับงานของ Leather Man นะ อันนี้มันอยู่ ในโซนที่ว่าผมสามารถควบคุมการผลิตได้นะครับ สามารถ ออกแบบได้นะครับ ก็เปิดมาด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ เพราะบางรุ่นที่เขาทำกันมาคือจะไม่มีปีกตรงนี้เลยนะครับ เปิดแบบนี้เลยก็คือจะไม่สวยนะครับ มันน่าเกลียดนะพี่เนาะ มันซิปล้นๆ แต่รุ่นนี้นะครับ เราผลิตออกมาเป็นแบบนี้เลย เป็นลิขสิทธิ์ของทางร้านเลยนะครับทำมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้ สำหรับพี่ๆที่ชอบความเปิดกว้างนะครับ นี่พี่ดู เห็นไหม นะครับ สวยอยู่ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ 1ยังคงความสวยงาม 2เพิ่มความง่ายในการใช้งานนะครับ นี่พี่ดูนะ นี่นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เปิดกว้างได้เต็มที่ไปเลย โดยไม่ต้องติดตรงนี้ นะครับ โดยไม่ต้องติดตรงมุมนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะพี่ดูดีไซน์นะ นี่ครับ อันนี้คือมาให้เห็นเลยว่าเราพัฒนากันจริง ๆ นะครับ ทุกด้านนะครับ ในเรื่องความสวยงามนี่พัฒนามาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็สูงสุดสำหรับตอนนี้นะครับ ก็พยายามจะพัฒนาเรื่องของการใช้งานไปด้วยนะครับ เนี่ยพี่ดูนะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาแค่ไม่กี่สีนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งออกแบบไปนะครับ เพิ่งออกแบบแล้วก็ส่งแบบให้ช่างนะครับ ทีมช่างก็จัดการนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ผลิตออกมาเลยนะครับ เป็น pattern นี้ออกมานะครับ ก็มียังไม่ครบทุกสีนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจแบบนี้แล้วก็ต้องการเป็นสีไหนก็บอกได้นะครับ นะลองถามกันมาดูได้ แล้วผมจะได้แจ้งว่าตอนนี้ที่สต็อกเรามีสีอะไรที่เป็น pattern แบบนี้ออกมาบ้างนะครับ ที่เปิดด้านข้างออกมานะครับ เปิดแบบนี้ได้เลย สบายครับ โล่งเลยนะฮะ นะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหาไปในส่วนหนึ่งนะครับ สีนี้สวยนะพี่มัสตาร์ดนะครับสีน้ำตาล two-tone นะครับน้ำตาล two-tone ก็คือ mustard chalk นะครับสวยนะอันนี้สวยเลยแหละ นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะอันนี้มันจะออกแนวคลาสสิกแบบสไตล์แบบ country หน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเรียบหรูนะครับเรียบหรู แล้วก็อันนี้จะเป็นสไตล์แบบก็เรียกว่า โหดๆหน่อยนะครับ dark dark หน่อย เนาะอ่ะใครสนใจนะครับ ทักถามมาได้พี่นะอันนี้ผมบอกราคาเลยราคารุ่น Queen นะครับรุ่นนี้รุ่น Queen นะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทก็จะมีมีดพับสเตนเลสไปให้1เล่มแบบนี้นะครับ โชว์กันทุกคลิปนะครับสำหรับกระเป๋า Leatherman มีดพับสเตนเลสยังได้รับความนิยมอยู่มันเป็นมีดอเนกประสงค์อะพี่ใช้งานได้ทั่วไปนะครับสำหรับกรีดกล่องกรีดกล่องวัสดุทุกวันนี้คนสั่ง พวกพัสดุเก็บเงินปลายทางมั่งอะไรมั่งก็มานั่งแกะกันนะครับหามีดหาอะไรลำบากเนาะพวกแบบนี้ติดกระเป๋าเล็กๆไว้นะครับช่วยงานได้นะเปิดขวดได้สแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับแถมให้ไปฟรีๆนะ 1,500 บาทนะครับไปพร้อมกล่อง box set แบบนั้นเลยนะครับงานใหม่แบบนั้นเลย box set ด้านในก็ตัวนี้ก็จะมี bubble ห่อนะครับแล้วก็จะมี ถุงดำซีลกันน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีผ้าไปให้อีกหนึ่งผืนนะครับผ้าสำหรับเช็ดกระเป๋าเนาะแล้วก็กระเป๋านี่จะลง แว็กให้เรียบร้อยนะครับก่อนไปนะเป็นไขประวานตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครจะสั่งซื้อเพิ่มเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ย นะครับ บอกไปหลายรอบแล้วอันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับคืออยากจะนำเสนอจริงๆคือสำหรับพี่ๆที่รักเครื่องหนังนะครับรักเครื่องหนังแล้วก็อยากจะดูแลให้มันอยู่กับเรานานแล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับเครื่องหนังของเรา ซื้อกระเป๋า1ใบนะครับ 1,500 บาทนะถ้าพี่โอนนะ 1,500 บาทแล้วก็เพิ่มอีก50 บาทก็เป็น 1,550 บาทนะครับพี่พร้อมรับรอหน้าบ้านค่าส่งผมออกให้ฟรี อันนี้ก็ลดไปนะครับเหลือ50 บาทแต่ถ้าสมมติพี่เก็บปลายทางสมมติพี่ซื้อใบนี้เก็บปลายทาง 1,500 นะครับอันนี้อีก50 บาทก็ 1,550 เก็บปลายทางแต่พี่โอนเข้ามาก่อน70 บาทแค่นั้นเองนะครับไม่รบกวนเยอะนะในส่วน70 บาทนี้ก็จะเข้ากับขนส่งนะครับไม่ได้เข้ากับทางร้านเนาะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครที่สนใจนะครับนะงานดีไซน์ใหม่ๆแบบนี้ออกมาแก้ปัญหามันไม่เป็นปัญหาแล้วพี่จริงๆแล้วอ่ะนะแบบเดิมมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ว่าเราอยากพัฒนาให้มันดีที่สุดนะครับให้มันมีข้อติน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย นะครับถ้าใครสนใจนะพี่นะรุ่นนี้รุ่นควีนนะครับ 1,500 บาท สำหรับคลิปนี้ไปก่อนลูกครับสวัสดีครับเย้